สวัสดีครับผม สวัสดีเช้านี้นะครับ ก็มาอัปเดต ราคา Bitcoin แล้วก็ Dogecoin นะครับผมก็ ตามที่อีลอนทวิตไว้นะครับผมก็มีหลายท่านคงจะทราบแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากจะมาทำเป็นคลิปฝากเพื่อนๆในแฟนเพจและชาว YouTube นะครับเผื่อว่าท่านไหนที่ไม่ได้ ศึกษาหรือว่าไม่ได้ตามข่าวยังยังยังไม่ทราบข่าวว่าราคาลงมาเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็ คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็คือนะครับผมตลาดคริปโตนะครับทรุดหนักนะผมหลังอีลอน มัสก์นะครับ เลิกรับรถ เลิกซื้อรถด้วยบิตคอยน์นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูข่าวนะครับ อ่านไปพร้อมกันนะครับ หรือว่าท่านไหนอ่านก็อ่านไปได้นะครับผมนะครับ ขอบคุณข้อมูล investing dot com นะครับผมตลาดคริปโตนะครับทรุดหนักนะครับ ตามที่อีลอนทวิตไว้นะครับผมก็เทสลานะครับได้รับการซื้อขายรถยนต์ด้วยบิตคอยน์แล้วนะครับ มีความกังวลเรื่องการใช้พลังงานฟอสซิลในการขุดเหมืองนะครับผมเพื่อให้ได้มาบิตคอยน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้พลังงานถ่านหินนะครับผมซึ่งปล่อยของเสียที่เลวร้ายที่สุดนะครับผม สกุลคริปโตนะครับเป็นที่เป็นไอเดียที่ดีในหลาย ๆ ด้านนะครับผมและเชื่อว่า สิ่งนี้คืออนาคต ทั้งนี้มันมาพร้อมกับการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็มาหาให้ฟังนะครับผม เทสลาจะไม่รับซื้อด้วยบิตคอยน์นะครับแต่เราจะใช้มันในการแลกเปลี่ยนเมื่อการทำเหมือนคริปโตนะครับผม แลกเปลี่ยนเมื่อการทำเหมือนคริปโตนะครับผมอ่านอ่ะพอดีไม่ไม่ได้ไอก็เปิดเปิดเปิดเสร็จก็อัดเสียงให้เพื่อนๆเลยนะครับผมมีแนวโน้มที่จะเป็นมิตรต่อธรรมชาติมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เรา ยังคงมองหาคริปโตสกุลอื่นให้ใช้พลังงานน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบิตคอยน์ ในของบิตคอยน์ในการซื้อขายด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าใจความหมายนะครับ ถ้าผมอ่านนะครับผมเกมนี้ผมผมมั่นใจนะครับผมราคาบิตคอยน์นะครับร่วงทันทีนะครับผม เจ็ดพัน อ่าดอลลาร์นะครับผมดอลลาร์สหรัฐนะครับผมนะครับที่ระดับ ห้าหมื่น นะครับผมก็หลุด ห้าหมื่น แล้วนะครับ เหรียญอื่นๆนะครับ อี ที เอช นะครับก็เป็นคู่แข่งกับบิตคอยน์ด้วยก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับนอกนอกจากนี้คนยังให้ความสนใจเหรียญหมาชิบะอินุนะครับผมหรือ Dogecoin นะครับที่ตรงตัวอยู่ ศูนย์จุดสี่สาม ดอลลาร์นะครับโดยมีกลุ่มคนในอินเทอร์เน็ตบางส่วนคาดว่าเดาว่าอาจนำเหรียญนี้มาใช้แทนบิตคอยน์นะครับผมก็อยากจะ พูดให้ฟังนะครับผมจากความรู้สึกนะครับก็เป็นเกมของคนใหญ่นะครับเป็นเป็นเกมระดับโลกเป็นเกมการเงินนะครับมิฉะนั้นเขาจะไม่ดึงโดจคอยขึ้นมาอันดับสี่แน่นอนของโลกนะครับแล้วจะไปแซงขึ้นอันดับสองหรือแซงบิตคอยได้หรือเปล่า market cap นะครับใครจะไปรู้นะครับตราบใดที่มาตั้งแต่หนึ่งสตางค์ขึ้นมา สิบสาม ยี่สิบสาม บาทได้นะครับผมแต่ผมคิดว่ามันจะมีฝั่ง short sell นะครับ short sell ตั้งแต่ราคาบิตคอยถ้าเป็นของเงินไทยก็ราคาสองล้านนะครับล้านแปดล้านเก้า สองล้านสามคือ short นะครับ short หมายความว่าแทงลงนะครับเมื่อแทงลงแล้วออกข่าวในทิศทางที่ร้าย บิตคอยหรือว่าทุกตลาดจะร่วงลงหมดเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมาดูที่แนวรับ พอมาดูที่แนวรับเขาจะเปิดออเดอร์ buy ซื้อไว้อย่างล่วงหน้าแล้วเขาจะปิดไม้ที่เขา sell ไว้ก็คือทำกำไรได้แล้วก็จะปิดออเดอร์นะครับแล้วเปิดสถานะ buy แล้วค่อยออกข่าวดีว่าเราค่อยเราค่อยยกเลิก อ่าหรือเราค่อยค่อยยกเลิกที่เราพูดไว้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นหรือว่าพอเป็นไปได้หรือว่าอาจจะนำมาใช้ในข้างหน้าราคาเข้า rebound ขึ้นมานะครับนี่คือเป็นเกมนะครับผมแล้วก็มีการแทงขึ้นไว้นะครับแล้วก็ เปิดซื้อ buy ไว้นะครับราคาก็ rebound ขึ้นมาก็อาจจะอาจจะกลับไปสองล้านได้นะครับผมแล้วเป็นเกมใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเขายกเลิกในการเอาบิตคอยนะครับมาแลกกับ มาซื้อกับเทสลาได้หรือว่าผลิตผลิตภัณฑ์ของเขานะครับถ้าเกิดเขาแค่ใช้ว่า เราจะรับเฉพาะ Dogecoin นะครับรับเฉพาะ Dogecoin หรือว่าเหรียญอื่นๆนะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ใช้พลังงานการขุดน้อยนะครับ Dogecoin อาจจะใช้การขุดน้อยก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่ไม่ค่อยทราบเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับเมื่อเมื่อใช้ Dogecoin มาซื้อเทสลาคุณคิดดูนะครับอะไรจะเกิดขึ้นราคาก็อาจจะพุ่งนะครับแล้วก็ market cap ก็ขยับนะครับทีนี้ก็เป็นเกมเกมเกมระดับโลกนะครับเกมนี้มันไม่ใช่เกมเล่นๆนะครับผมขอย้ำไว้นะครับผมขอย้ำไว้นะครับผมก็นี่คือแนวคิดของผมนะครับเพราะว่าผมคิดว่าต้องใช่แน่นอนนะครับเดี๋ยวอยู่มาสักสองสามวันก็ประกาศว่าอ่าเขาใช้ Dogecoin นะครับสามารถรับแลกซื้อเทสลาได้แล้วทีนี้คนทั่วโลกก็ต้องพุ่งไปที่เขานะครับเพราะว่าคำพูดของเขาเนี่ยคือมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่กว่ายิ่งใหญ่กว่าเงินนะครับผมยิ่งใหญ่กว่าทองนะครับเพราะเพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยคำพูดเขาเนี่ยจะชี้ไปทางใดก็ทางหนึ่งอย่างอย่างอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูราคาของของ มาดูราคาของ มาดูราคาของ Dogecoin แล้วก็ดูราคาของ บี ที ซี นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูของ บี ที ซี ก่อนนะครับนี่คือ บี ที ซี เปรียบเสมือนตัวพ่ออ่า อี ที เอช เปรียบเสมือน ตัวแม่นะครับ Dogecoin ลูกๆนะครับส่วนส่วนส่วนอีลอน มัสก์ก็คือเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่เลยก็คือเหมือนเหมือนกับเป็นทวดของเป็นทวดเป็นปู่ของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็มาดูนะครับแนวรับของแนวรับของ time frame day นะครับแนวรับของ time frame day นะครับทุบให้หลุดนะครับผมนะครับ time frame day นะครับนี่คือแนวรับที่สำคัญนะครับแนวรับที่สำคัญนะครับก็ดึงขึ้นกลับนะครับดึงอย่างนี้ขึ้นกลับนะครับแต่ขออย่าให้หลุดแบบนี้นะครับก็คืออันตรายมากนะครับตอนนี้นะครับดึงขึ้นกลับแล้วนะครับ time frame day นะครับก็คือแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ้ยโทษนะครับหนึ่งล้านหกแสนนะครับผมนี่คือแนวรับใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยครับดึงขึ้นกลับแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมน่าจะทำ price action ได้หรือเปล่านะครับนี่คือแนวรับนะครับนี่คือแนวรับ นะครับแนวรับตรงนี้นะครับผมก็พูดพูดกันยาวสักหน่อยนะครับวันนี้แนวรับตรงนี้นะครับ อาจจะดึงขึ้นไปอีกก็ได้นะครับก็ไปดูตรงนี้ชัดไหมนะครับมาดู time frame ที่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับผมตรงนี้นะครับดูว่าจะยืนขึ้นกับหนึ่งล้านแปดได้หรือเปล่านะครับมาดู time frame ของสิบห้านาทีนะครับผมนะครับ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับผม time frame นะครับผมนะครับดูนะครับว่าสามารถขึ้นไปยืนเหนือล้านแปดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูของตัวที่ Dogecoin นะครับผม Dogecoin ก็น่าจะเป็นแนวรับใหญ่ที่สิบสามบาทปลายๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ อ่าครับดีนะครับทุบลงมานะครับตำจุดทำจุดต่ำจุดต่ำสุดแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับสองสามวันก่อนหน้าดึงขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับเมื่อหลุดปั๊บโดนข่าวตรงนี้ครับมาเส้นแนวรับตรงนี้นะครับตรงนี้แนวรับใหญ่นะครับรับใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสิบสามบาทกว่านะครับตรงนี้โซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้ครับโซนที่แข็งแรงมากเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง rebound กลับแล้วก็ให้ดีอีลอนออกออกข่าวว่า เราจะรับเป็น Dogecoin ที่ใช้ซื้อเทสลาหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขานะครับผมคิดว่าราคาก็อาจจะ rebound ขึ้นได้นะครับอยู่แนวนี้นะครับผมแนวนี้นะครับ สไลด์ขึ้นไปนะครับผมแนวนี้นะครับแต่อย่าหลุดเส้นนี้นะครับถ้าเกิดเส้นนี้ลงมาเนี่ยก็คืออันตรายเลยนะครับอาจจะเป็นเส้นนี้ต่อไปนะครับผมเส้นนี้คือเส้นใหญ่เลยนะครับบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูครับของสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงนะครับผมสี่ชั่วโมงนะครับไม่แน่ใจว่า rebound ได้ขึ้นหรือ rebound ขึ้นได้หรือเปล่านะครับขอโทษนะครับอาจจะพูดเร็วไปนะครับผมก็เอาเท่าที่คนเข้าใจผมนะครับ นะครับ ดูนะครับว่าสามารถดึงขึ้นกลับตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับสิบหกบาทนะครับสิบหกบาทนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผมมาดู time frame ของชั่วโมงนะครับอ่าอาจจะเป็นแท่งกลับตัวก็ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรให้ยืนสิบสี่บาทสิบหกบาทให้ยืนให้ได้นะครับรอข่าวนะครับวันเดียวก็วิ่ง สองสาม บาทได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอีลอนมัสก์น่ะเขาเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็เขาดูแลราคาอยู่นะครับผมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับจับใดถ้าถ้าหมามีเจ้าของมันก็ไปนะครับเขาอุตส่าห์พามันตั้งแต่ราคาหนึ่ง สองสตังค์นะครับผมเราอย่าไปกังวลนะครับผมเดี๋ยวมาดูราคาของ มาดูราคาของของของใน มาดูราคาของ Bitcoin นะครับมาดูราคาของ Bitcoin นะครับผมในในใน Forex นะครับก็จะเป็นของตัวนี้นะครับทุบทุบสุดทุบ low สุดก็หนึ่ง ทุบ low สุดนะครับก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมนะครับทุบลงมานะครับแล้วก็เนี่ยครับตามครับดูผมมาดูครับกราฟมันให้นะครับกราฟมันก่อนนะครับเนี่ยครับมันนะครับผมกราฟมันนะครับกราฟมันนะครับทุบลงมาแล้วนะครับแล้วก็มาดูครับของ week นะครับ week นี่คือแนวรับหมดเลยนะครับตรงนี้แนวรับนะครับนี่คือแนวรับ นี่แนวรับตรงนี้นะครับนี่คือแนวรับนะครับแนวรับ วันนี้ทุบลงมาตรงนี้นะครับวันนี้นี่ตามไส้นี่คือแนวรับที่สำคัญนะครับแนวรับที่สำคัญนะครับแล้วก็ดึงขึ้นกลับตรงนี้นะครับจะเป็นแนวต้านอีกนิดนึงถ้าเกิดยกตัวขึ้นไปก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟของ time frame time frame time frame day นะครับ time frame day นะครับผมเนี่ยครับ ดู time frame day นะครับผมเนี่ยครับ จะไปได้อีกหรือเปล่านะครับนี่ก็คือ นี่คือแนวรับแนวต้านนะครับผมแนวรับแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ time frame day นะครับ sideway อยู่มาสักพักแล้วนะครับอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบสักพักแล้วนะครับเนี่ยครับอยู่ในแนวต้านแนวต้านตรงนี้นะครับแนวรับก็อยู่ประมาณข้างล่างตรงนี้นะครับผมแนวล่างนะนะครับแนวรับตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับผมเนี่ยแนวรับแนวต้านนะครับตามไส้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูของผมนะครับตอนนี้บวกอยู่สี่ร้อยดอลลาร์นะครับสี่ร้อยดอลลาร์ก็ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสองพันบาทนะครับผมนะครับสามสี่สองหมื่นสองนะครับผมก็ได้เปิดออเดอร์ buy แล้วครับสีฟ้าก็คือออเดอร์ของผมนะครับสีฟ้านะครับแนวรับนะครับแล้วมาดูที่ราคาอ่า time frame สี่ชั่วโมงนะครับเส้น stochastic ตรงนี้นะครับผมเมื่อตัดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าสี่ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับตรงนี้นะครับจะขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจะขึ้นไปนะครับตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่า แล้วก็จะ rebound กลับไปนะครับภายในสี่ชั่วโมงนี้อาจจะขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะครับผมดูดูเส้น stochastic นะครับเส้น stochastic นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับดูเส้นล่างตรงนี้นะครับ นะครับดูเส้นล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับดิ้งดิ่งลงมานะครับอาจจะ rebound ขึ้นไปก็ได้นะครับผมนะครับดูดูเส้น stochastic นะครับเส้น stochastic ตรงนี้นะครับผมนะครับตัดขึ้นนะครับกราฟก็จะกราฟกราฟข้างบนก็จะยกตัวสูงขึ้นนะครับผมตรงนี้นะครับผมยกตัวสูงสูงขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ลงทุนอย่างมีสตินะครับเราก็ต้องอดทนนะครับผมแล้วก็รอคอยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมมันยิ่งใหญ่เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่สามารถสู้เจ้าใหญ่ๆได้นะครับเราก็อาจจะถือแค่รอคอยก็พอนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถทักหาผมได้หรือสมัครผ่านบัญชี Bitkub แล้วก็ Binance นะครับ Binance สามารถสมัครไปใน สองสาม ชั่วโมงน่าจะเทรดได้เลยนะครับผมรออนุมัตินะครับไม่ต้องรอ Bitkub นะครับผมก็โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ